ก่อนเดินทางนะคะ นุกก็ไม่ลืมที่จะเก็บรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ มีรูปเดินด้วยนะคะ เกือบจะหมุนแล้วแหละ แต่กลัวล้มนะคะ เดี๋ยวขายหน้าประชาชีเขานะคะ เลยไม่หมุนดีกว่าเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายภาพนิ่งนะคะ หลายๆช็อตเลย หลายๆแชะนะคะ เพื่อเก็บไว้ในความทรงจำของเรา อีกหน่อยพอเราแก่ตัวขึ้นมา เราจะได้รู้ว่า เออ ครั้งหนึ่งนะ ฉันก็ได้บินไปประเทศสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่อยากจะไปมากตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไม่รอช้านะคะ เราก็เดินไปหาเกตนะคะ เพื่อที่เราจะไปนั่งพักตรงหน้าเกตใกล้ๆค่ะ เพื่อความอุ่นใจนะคะ จะได้ไม่ต้องลงสนามวิ่งนะคะ ก่อนเวลาอันควรค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาเยอะค่ะ สามชั่วโมง และอาหารมื้อแรกบนเครื่องค่ะ ดิฉันเจอสิ่งที่จะทำให้ฉันหลับแล้วค่ะบนเครื่องนะคะ แต่ปรากฏว่ากินไปหนึ่งขวด ก็ยังไม่หลับเหมือนเดิมค่ะ ก็ลุกขึ้นมานั่งถ่ายรูปนะคะ ว่าเครื่องบินถึงไหนแล้วนะคะ ลุกขึ้นมาทุกชั่วโมงเลยนะคะ หันไปมองทางเพื่อนร่วมทริป อือหือ นอนฉ่ำ ช่างเกิดมามีบุญวาสนาอะไรเช่นนี้นะคะ พอลงจากเครื่องนะคะ พวกเรามีเวลาทรานสิตแค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็เลยพากันวิ่งนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะไปบอร์ด อ่า ไปไม่ทัน boarding time นะคะ ไปค่ะ วิ่งนำโดยพี่เป็ดค่ะ วิ่งกันไปนะคะ อีฉันกับพัชชาก็คือเดินหอบอยู่ข้างหลัง
เหนื่อย เหนื่อยอีหาย
ในที่สุดเราก็ผ่านตม.ญี่ปุ่นเข้ามาได้ค่ะ ระหว่างนั้นเราก็มอยกันถึงเรื่องว่า เมื่อกี้ทำไมเราไม่ทิ้งขวดไวน์ที่ถือออกมาจากเครื่องบินไปนะนะคะ เราคิดอะไรไม่ออกจริงค่ะ พอถึงหน้าตม.เขาบอกว่าให้เทน้ำทุกอย่างทิ้ง อ่ะได้จ้ะ ฉันกรอกเข้าปากไปเลยจ้ะคนละครึ่งกับเพื่อนสาวนะคะ เพราะว่าเสียดายมากนะคะ ถ้าเป็นน้ำเปล่าก็เทค่ะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ไง และแล้วเราก็ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เหงื่อเต็มร่างมากนะคะ ขอตัวไปห้องน้ำแป๊บ